10 ปีเศษที่ผ่านไป งามตาอายุประมาณ30 กว่า ความสาวความสวยอย่างร้อนแรงไม่รู้สางซา แต่ในสายตาของผมเธอไม่ใช่นางในฝันในเมื่อแรก เพราะความสวยของเธอแฝงไว้ด้วยความเห็นแก่ตัวอย่างร้าย สามีก็คงนิสัยไม่ต่างกัน ไม่งั้นคงอยู่กินกันไม่สนิทใจเป็นแน่ ปีที่เธอฮุบที่ดินไว้ในครอบครอง ราคาที่ดิน ถีบตัวสูงกว่าสมัยที่ผมกับครอบครัวเคยซื้อถึงเกือบ250 เท่า ผมได้แต่ทำตาปริบๆทันทีที่รู้ว่าเธอทำเหมือนล้อกันเล่น แต่แท้แล้วเธอเอาจริง สีหน้าท่าทีตอนได้สิทธิครอบครอง ดูกระหยิ่มยิ้มย่องเหมือนทำในสิ่งที่ดีงาม ไม่ละอายต่อมโนธรรมของตัวเอง โดยอาศัยช่องโหว่ของกฎหมายตลาดเป็นเครื่องมือ